สวัสดีค่ะ จากช่อง ariya96359 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมา ต่อขอบแขนกันนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่คือช่วงแขนนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้คือแขนนะคะ เราจะมาต่อช่วงนี้กันนะคะ ช่วงนี้ถึงตรงนี้นะคะ อันนี้คือตัวเสื้อค่ะ แล้วก็อันนี้คือ ชายเสื้อและคอเสื้อนะคะ ตรงนี้ เราก็ทำเหมือนแขนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าเราทำแค่2แถวนะคะ นี้2แถว แต่ว่าตรงช่วงแขนนะคะ ช่วงนี้ เราก็จะ 1 2 3 4 5 นะคะ 5 กับตัวสุดท้ายที่เป็นความธรรมดานะคะ ค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แขนเสื้อเราก็เป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ที่เราต่อเชื่อมทุกชิ้นเสร็จแล้วนะคะ เราจะมีแขนเสื้อแบบนี้2ด้านนะคะ แบบนี้2ด้าน ด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ ตอนนี้ก็คือด้าน อันนี้คือด้านซ้ายเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แบบนี้ ต่อไปจะเป็นด้านขวานะคะ เราจะถักเหมือนกันกับด้านซ้ายนี่เลยนะคะ อันนี้เราถักให้เป็นดูเป็นตัวอย่างนะคะ ได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ แถวที่1นะคะ ของแขนเสื้อนะคะ ขอบแขนนะคะ ขอบแขนตรงนี้นะคะ ขอบแขนตรงนี้กับชายเสื้อนะคะ เราก็เหมือนกันนะคะ ชายเสื้อขอบเป็นขอบนะคะ เป็นทั้งคอเสื้อแล้วก็ชายเสื้อ แล้วก็เป็นสาบรอบตัวเลยนะคะ ตรงนี้ คือเราจะทำเหมือนกันกับแขนเสื้อนะคะ เพียงแต่ว่าตัวนี้นะคะ เราทำแค่2แถวนะคะ 1 2 แต่ถ้าแขนเสื้อนะคะ เราก็จะทำหลายแถวหน่อยนะคะ เป็น5แถว6แถวไปนะคะ แล้วแต่ใครจะชอบนะคะ ว่ากี่แถวนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แถวที่1นะคะ เราจะเริ่มตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มก่อนตรงนี้ เริ่มก่อน เราจะเริ่มที่ช่องนี้ค่ะ เราจะใช้ไหมนะคะ ใช้ไหมมาผูกค่ะ เข้ากับที่โซ่ห่วงที่5 1 2 3 4 5 ตรงนี้นะคะ แทงหัวเข็มเข้าไปนะคะ แล้วก็ควักไหมมานะคะ ได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะเราจะเริ่มต้นที่โซ่5นะคะ1 2 3 4 5ค่ะ5นะคะ โซ่5นะคะ โซ่5เสร็จเราก็จะควักธรรมดาค่ะที่ช่องถัดไป ตรงนี้จะมีแค่4ห่วงนะคะ เราก็จะ ควักธรรมดาที่โซ่ห่วงที่1 2 3โซ่ห่วงที่3นะคะตรงนี้ ควักธรรมดาไปค่ะ ที่ช่องถัดไปโซ่ห่วงที่3ต่อไปค่ะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาค่ะที่โซ่ห่วงที่4โซ่ห่วงที่3ค่ะของช่องถัดไป1 2 3ห่วงนี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะ อันนี้คือแถวที่1นะคะ แถวที่1ของแขนเสื้อนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่โซ่ห่วงที่5ค่ะ1 2 3 4 5โซ่ห่วงที่เท่าไหร่ของช่องถัดไปนะคะอยู่ที่ว่าห่วงโซ่ช่องนั้นนะคะช่องนั้นมีโซ่กี่ห่วงนะคะอย่างช่องนี้นะคะมีโซ่ทั้งหมด9ห่วงนะคะเราก็เลยจะต้อง ควักธรรมดาที่โซ่ห่วงที่อยู่ตรงกลางระหว่าง9นะคะ1 2 3 4 5ห่วงนี้นะคะ สำหรับช่องนี้นะคะสำหรับช่องนี้นะคะก็คือมีทั้งหมด5ห่วงนะคะเราก็เลยจะควักธรรมดาที่ห่วงที่3นะคะซึ่งอยู่ตรงกลางระหว่างช่องนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะมีทั้งหมด4ห่วงนะคะเราก็เลยอยู่ที่โซ่ห่วงที่3เหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ช่องถัดไปนะคะเราก็จะมีทั้งหมด9ห่วงโซ่นะคะเราก็เลยจะ ควักธรรมดาที่โซ่ห่วงที่5เหมือนกันนะคะซึ่งอยู่ตรงกลางค่ะ2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่โซ่ห่วงที่5ค่ะเราจะถักแบบนี้นะคะโซ่5แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปโดยควักธรรมดาที่โซ่ห่วงที่เป็นจุดกลางนะคะของช่องถัดไปนะคะ ของทุกช่องไปเลยนะคะจนครบแถวนะคะจนมาบรรจบกับ ช่องนี้นะคะช่องนี้แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาต่อแถวที่2กันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับแถวที่1นะคะก็โซ่5แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปนะคะตรงกลางนะคะของช่องถัดไปค่ะวนไปจนครบรอบแถวค่ะวนไปเลยนะคะแล้วเดี๋ยวมาต่อแถวที่2กันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึงช่องสุดท้ายนะคะของแถวที่1นะคะ ช่องสุดท้ายของแถวที่1ตรงนี้นะคะพอเราโซ่5นะคะเสร็จแล้วเราก็จะเชื่อมต่อกับช่องสุดท้ายก็คือช่องแรกช่องนี้ ตรงจุดเริ่มต้นนะคะ ควักธรรมดาเพื่อเชื่อมต่อติดกันเลยนะคะ ค่ะแถวที่1ก็จะจบตรงนี้นะคะต่อไปจะเป็นแถวที่2นะคะแถวที่1จบจะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ตรงที่เราเริ่มต้นคือตรงใต้วงแขนนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ อันนี้คือจบแถวที่1นะคะต่อไปเป็นแถวที่2ค่ะแถวที่2เราจะเริ่มต้นที่ควักธรรมดาค่ะที่ใน ช่องถัดไปนะคะ1หลักค่ะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะโซ่5เสร็จนะคะพอ2คอค่ะที่ช่องถัดไปช่องนี้เลยนะคะ ช่องแรกเราจะพอ2คอนะคะทั้งหมด3หลักค่ะ1 2 3ค่ะ ได้แบบนี้นะคะอันนี้ช่องแรกนะคะช่องที่1ต่อไปเป็นช่องที่2ค่ะเราจะพอ2คอค่ะที่ช่องถัดไปค่ะช่องที่2ช่องนี้4หลักค่ะในช่องเดียวกัน1ค่ะ2 3 4ค่ะ ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ช่องที่3ค่ะพอ2คอค่ะที่ช่องที่3ช่องถัดไปนะคะ4หลักในช่องเดียวกันค่ะเหมือนเดิมเราจะถักพอ2คอนะคะ4หลักในช่องเดียวกันทุกช่องไปเลยนะคะจนครบทุกช่องนะคะเป็นแถวที่2นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูต่อแถวที่3กันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับแถวที่2นะคะเราก็จะ ถักพอ2คอแบบนี้นะคะ ในช่องเดียวกัน4หลักนะคะวนไปเลยนะคะจนครบทุกแถว จนครบนะคะทุกช่องนะคะมาถึงช่องนี้ช่องสุดท้ายนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาต่อแถวที่3กันค่ะตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแถวที่2นะคะเราเสร็จแล้วนะคะมาถึงจุดสุดท้ายนะคะของแถวที่2นะคะ เราก็จะควักธรรมดาค่ะที่หลักที่1ที่เป็นหลักโซ่หลักนี้นะคะบนหลักโซ่นะคะ นี่นะคะควักธรรมดามาเลยนะคะ ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะอันนี้คือจบแถวที่2นะคะจบแถวที่2ก็จะได้แบบนี้ต่อไปเป็นแถวที่3นะคะแถวที่3เราจะเริ่มต้นที่โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ พอ2คอค่ะคล้องจากด้านหลัง หลักที่หลักโซ่หลักแรกนะคะเท่ากับเป็นหลักแรกเหมือนหลักโซ่ของแถวที่2นะคะ ต่อไปก็จะพอ2คอค่ะ คล้องจากด้านหลังของ หลักที่2นะคะหลักเป็นนับเป็นหลักที่2นะคะจากหลักโซ่นะคะ พอ2คอค่ะคล้องด้านหลังหลักที่2 1หลักค่ะ ต่อไปค่ะพอ2คอค่ะคล้องจากด้านหน้าค่ะหลักที่3ค่ะ1หลักค่ะ พอ2คอค่ะคล้องจากด้านหน้าค่ะหลักที่4ค่ะ1หลักค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พอ2คอค่ะคล้องจากด้านหลังค่ะหลักถัดไปนะคะของช่องถัดไปนะคะ2หลักค่ะ1ค่ะ แล้วก็พอ2คอค่ะคล้องจากด้านหลัง หลักถัดไปหลักที่2ต่อไปค่ะพอ2คอค่ะคล้องจากด้านหน้าหลักถัดไปค่ะ1ค่ะ แล้วก็พอ2คอค่ะคล้องจากด้านหน้าของหลักถัดไปค่ะ ทั้งหมดเราจะพอ2คอคล้องจากด้านหน้านะคะ2หลักนะคะ คล้องจากด้านหลัง2หลักนะคะแบบนี้นะคะสลับกันไปเลยนะคะวนไปจนครบแถวนะคะจนมาถึงตรงนี้นะคะสุดท้ายที่แถวนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาต่อแถวที่3กันอีกทีอ๋อแถวที่4กันอีกทีนึงนะคะอันนี้สำหรับแถวที่3นะคะเราก็จะพอ2คอคล้องจากด้านหน้า2หลักแล้วก็คล้องจากด้านหลัง2หลักนะคะสลับกันไปจนจบแถวเลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแถวที่3นะคะเรามาถึงจุดสุดท้ายนะคะของแถวที่3นะคะตรงนี้นะคะพอเสร็จแถวที่3เราจะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะเชื่อมต่อนะคะแถวที่3เข้าด้วยกันนะคะกับหลักสุดท้ายกับหลักที่1นะคะควักธรรมดาที่บนหลักแรกนะคะ เชื่อมต่อกันนะคะอันนี้คือจบแถวที่3ค่ะก็จะได้แบบนี้ต่อไปจะเป็นแถวที่4นะคะ ต่อไปเป็นแถวที่4แถวที่4และแถวที่5จะเหมือนกันนะคะ ถ้าใครนะคะอยากได้ เท่าเรานะคะเท่าตัวนี้เราจะอยู่ที่1 2 3 4 5 แถวที่2 3 4 5 6อันนี้เราทั้งหมด6แถวนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะถ้าใครอยากได้7แถว8แถวก็ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะก็จะแถวที่3นะคะ แถวที่3จบแล้วต่อไปเป็นแถวที่4นะคะแถวที่4จะเหมือนแถวที่3นะคะ แถวที่4แถวที่5นะคะจะเหมือนแถวที่3นะคะก็คือโซ่5ค่ะ2 3 4 5ค่ะพอ2คอค่ะคล้องจากด้านหลังบนหลักถัดไปค่ะ พอ2คอค่ะคล้องจากด้านหน้าค่ะบนหลักถัดไปค่ะ พอ2คอค่ะคล้องจากด้านหน้าบนหลักถัดไปค่ะ พอ2คอค่ะคล้องจากด้านหลังบนหลักถัดไปค่ะ พอ2คอคล้องจากด้านหลังบนหลักถัดไปค่ะ พอ2คอคล้องจากด้านหน้าค่ะบนหลักถัดไปค่ะ พอ2คอคล้องจากด้านหน้าบนหลักถัดไปค่ะ จะได้แบบนี้นะคะอันนี้คือแถวที่4นะคะ เราก็จะถักพอ2คอคล้องจากด้านหน้า2หลักนะคะแล้วก็คล้องจากด้านหลัง2หลักนะคะสลับกันไปแบบนี้นะคะจนครบแถวเลยนะคะค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึงแถวที่ตอนจบนะคะของแถวที่ตอนนี้ในคลิปนะคะจะเป็นแถวที่4นะคะจบแถวที่4นะคะแล้วต่อไปจะเป็นแถวที่5นะคะแถวที่5ของในคลิปเรานะคะจะเป็นแถวก่อนสุดท้าย1แถวนะคะแถวที่6จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะ ถ้าใครอยากจะได้แถวเพิ่มขึ้นนะคะแถวที่4แล้วก็แถวที่5ต่อไปเนี่ยก็คือจะถักเหมือนกันนะคะแต่สำหรับในคลิปเรานะคะแถวที่5จะเป็นแถวก่อนสุดท้ายนะคะแล้วแถวที่6จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะก็ จะไม่เหมือนกันนะคะถ้าใครทำแบบ ให้ ขอบแขนนะคะกว้างกว่าเรานะคะแต่ถ้าใครทำ6แถวนะคะก็จะเหมือนเราเลยนะคะ ก็คือโซ่อันนี้คือแถวที่5นะคะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ พอ2คอค่ะแถวที่5แถวที่1หลักที่1นะคะหลักที่1ของแถวที่5คือหลักโซ่นะคะนับเป็น1หลักแรกนะคะเท่ากับเป็นหลักของตัวนี้นะคะที่เรา หลักที่1กับหลักที่2นะคะเราจะรวบนะคะต่อไปค่ะพอ2คอค่ะที่หลักที่3นะคะคือหลักนี้นะคะคล้องจากด้านหน้าค่ะ1หลัก พอ2คอค่ะคล้องจากด้านหน้าหลักถัดไปนะคะ ต่อไปค่ะพอ2คอค่ะคล้องจากด้านหลังค่ะ คล้องจากด้านหลังรวบ2หลักนะคะ รวบ2หลัก หลัก2หลักนี้นะคะเป็นให้เหลือ1หลักนะคะคล้องจากด้านหลัง ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะพอ2คอคล้องจากด้านหน้าค่ะ หลักถัดไป1หลัก พอ2คอค่ะคล้องจากด้านหน้าค่ะหลักถัดไปค่ะอีก1หลักค่ะ ได้แบบนี้ค่ะต่อไปค่ะพอ2คอคล้องจากด้านหลังค่ะ แทงหัวเข็มนะคะลอดไป2หลักเลยนะคะคล้องจากด้านหลัง คล้องไหมผ่านมา1หลักนะคะ รวบ2หลักให้เหลือ1หลักนะคะคล้องจากด้านหลังต่อไปค่ะพอ2คอคล้องจากด้านหน้าค่ะ2หลักเลยนะคะ1 2ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ วนไปเลยนะคะจนครบรอบแถวนะคะจนมาถึงหลักนี้นะคะ หลักสุดท้ายคือหลักนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาต่อแถวที่6กันอีกทีหนึ่งค่ะ สำหรับแถวที่5นะคะก็ตามนี้เลยนะคะแถวที่5ที่เป็นแถวก่อนสุดท้าย1แถวนะคะแต่ถ้าใครถักต่อไปแถวที่5จะเหมือนแถวที่4นะคะ ถ้าใครอยากได้มากกว่าแถวที่มากกว่าเรานะคะแถวที่5จะเหมือนแถวที่4แต่ถ้าใครอยากได้แค่6แถวนะคะแถวที่5จะเป็นแถวก่อนสุดท้ายแล้วแถวที่6จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแถวที่5นะคะเรามาถึงจุดสุดท้ายของแถวที่5แล้วนะคะพอมาถึงหลักสุดท้ายหลักนี้นะคะ นี่คือทำได้แบบนี้นะคะแถวที่5พอจบเราจะได้แบบนี้ พอมาถึงสุดท้ายนะคะเราก็จะเชื่อมต่อหลักสุดท้ายเข้ากับหลักที่เป็นหลักโซ่นะคะเราก็ควักธรรมดาที่โซ่ห่วงบนสุดเลยนะคะ ควักธรรมดามานะคะก็จะได้แบบนี้ค่ะเชื่อมต่อแถวที่5นะคะต่อไปจะเป็นแถวที่6นะคะแถวที่6จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะ แถวที่6เราจะเริ่มต้นที่ตรงนี้เลยนะคะเริ่มจากช่องนี้เลยเราจะควักธรรมดาที่ช่องแรกช่องนี้ ควักธรรมดาช่องถัดไปค่ะระหว่างหลักนะคะระหว่างหลักที่2กับหลักที่3ควักธรรมดาค่ะ ควักธรรมดาระหว่างหลักถัดไปกับหลักถัดไปตรงนี้ค่ะ ควักธรรมดาค่ะเราจะควักธรรมดาตามหลักนะคะระหว่างหลักแต่ละหลักนะคะไปจนครบแถวเลยนะคะทุกช่องหลักนะคะ นี้นะคะ แบบนี้นะคะ จนครบแถวเลยนะคะแถวที่6นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันอีกทีนึงนะคะสำหรับแถวที่6นะคะก็ตามนี้เลยนะคะ ควักธรรมดาทุกช่องไปเลยค่ะ วนไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนจบของแถวที่6กันอีกทีนึงค่ะวนไปเลยค่ะค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึงจุดสุดท้ายนะคะของแถวที่6แล้วนะคะตรงนี้นะคะคือตอนจบเลยนะคะตรงนี้ นี่นะคะเราก็จะ นี่เลยอันนี้คือหลักที่เป็นหลักโซ่นะคะเราจะควักธรรมดากันอีกทีนึงค่ะตรงนี้นะคะก่อนที่หลักจะเป็นหลักโซ่นะคะ ควักธรรมดากันอีกทีนึงค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะตัดไหมค่ะ ตัดไหมนะคะ เสร็จแล้วเราจะแทงหัวเข็มเข้าบนหลักที่เป็นหลักโซ่เลยนะคะหลักนี้ ควักไหมมาแล้วก็ลอดผ่านหลักนี้มาเลยค่ะปึ๊บ ก็จะได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็เก็บไหมเลยนะคะ เราจะเก็บย้อนกลับมานิดนึง ถ้าใครมีเข็มก็ใช้เข็มได้เลยนะคะถ้าใครมีเข็ม เข็มสอยนะคะเข็มถักไม่ใช่เข็มเย็บ ก็ใช้เข็มได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะอันนี้คือตอนจบนะคะของแถวที่6ก็คือตอนเก็บไหมนะคะพอเก็บไหมเสร็จก็ ตอนนี้ก็จบแล้วนะคะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะอันนี้คือเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวตัดไหมก่อนดีกว่า นี่เลยค่ะ แขนค่ะ เสร็จแล้วค่ะอันนี้คือแขนเสร็จแล้วนะคะสำหรับเสื้อตัวนี้นะคะก็เสร็จทุกอย่างแล้วนะคะตรงรอบตัวนะคะเป็นชายเสื้อขอบด้านหน้านะคะที่เป็นผ่าหน้านะคะก็ทำเหมือนแขนเลยนะคะเราจะไม่ได้ทำให้ดูอีกนะคะก็จะทำแบบนี้แบบเดียวกันเลยนะคะแล้วก็สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะเราก็จะจบที่ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็สำหรับคลิปต่อไปนะคะจะเป็นเสื้อตัวต่อไปนะคะซึ่งจะเป็น ลายไหนแบบไหนนะคะก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเสื้อแบบที่19นะคะก็จบแค่นี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ